สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ร้านพิเนตออดิโอทุกๆท่านครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสที่ สิบสี่ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาชมตู้ W นะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนหรือว่าพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ยังมองหาตู้ W นะครับ ตัวนี้ราคาเบาๆนะครับสำหรับท่านที่ต้องการหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับ ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ มีเข้ามาใหม่นะครับ เป็น ดับเบิลยู หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ตัวนี้นะครับ มีอยู่สี่ใบนะครับสำหรับ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เผื่อ พี่ๆสมาชิกนะครับ ท่านไหนที่ยังมองหาตู้ W นะครับ ไว้ใช้งานกันนะครับ มีอยู่สี่ใบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ขอบเหล็กเต็มใบนะครับ สภาพสวยงามนะครับสำหรับราคา ใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ตัวนี้มีเข้ามาอยู่สี่ใบนะครับสำหรับ W หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ พอร์ตลมสองฝั่งนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาอยู่นะครับ ก็แวะเข้ามาชมได้ที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ช่องทาง เฟสบุ๊ก นะครับพิเนตออดิโอนะครับเพจร้านนะครับพิเนตออดิโอนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ช่องทาง YouTube นะครับ ช่องโจ๊ก Channel นะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่เข้าไปรับชมครับในส่วนของ ช่อง YouTube นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืม กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เป็น W นะครับคลิปนี้นะครับ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับตัวนี้ สวยๆนะครับ ขอบเหล็กนะครับ ตัวนี้ไม้อัด ยี่สิบ มิลนะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็จะเป็น ดับเบิลยู หนึ่งร้อย นะครับ ตัวนี้หน้าผ้านะครับ มีอยู่ประมาณ ห้า ใบนะครับ ห้าถึงหก ใบนะครับสำหรับ ดับเบิลยู หนึ่งร้อย นะครับ ขอบเหล็กเหมือนกันนะครับ สภาพสวยนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาตู้สูตร W นะครับ มีอยู่ สาม สูตรนะครับ W มีอยู่ สาม ไซส์นะครับ ขออภัยนะครับ มีไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ไซส์ แปดสิบ นะครับ แล้วก็จะเป็นไซส์ หนึ่งร้อย นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาสูตร W อยู่นะครับ ตัวนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ในส่วนของ ดับเบิลยู หนึ่งร้อย นะครับ ฝั่งนี้นะครับ หน้าผ้านะครับ สเปคค่อนหลังนะครับสำหรับท่านยัง มองหาตู้ ดับเบิลยู หนึ่งร้อย นะครับ ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ตัวนี้ใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับ ดับเบิลยู หนึ่งร้อย นะครับ ตัวนี้หน้าผ้านะครับผมจะชมด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ ฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อพี่ๆสมาชิกนะครับ หรือว่าอาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหาตู้ W นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชม อีกโกดังหนึ่งนะครับสำหรับ ดับเบิลยู แปดสิบ นะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปของตู้ W นะครับใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับมีทั้งสอง ไซส์นะครับไม่ว่าจะเป็น สูตร หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็จะเป็นสูตรหนึ่งร้อยนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ ยังมองหาตู้ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับมือหนึ่งมือสองนะครับตัวนี้ มีให้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวนะครับสงสัยก็ inbox เข้ามาได้นะครับหรือว่าโทรสอบถามได้นะครับที่เบอร์ตามที่ผมแจ้งเลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับแล้วก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ